นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะสู่รายการแดกถูกๆนะครับ EP 4นะครับวันนี้เรามาติดกันเลย2 EP นะฮะ เดี๋ยววันนี้ ผมพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยว ลับนะฮะของผมนะ คือ เอาจริงๆคนแถวนี้ก็รู้จักกันเยอะเนาะในเขตบางใหญ่นะฮะก็เดี๋ยวเราดูกันว่าที่ไหนกันไปเราไปดูกันนะฮะราคาถูกแน่นอนอร่อยด้วยนะครับ
ต้องซื้อฝากสีก่อนเนี่ย
นะครับตอนนี้ก็ใกล้ นะครับตอนนี้เรามาถึงร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือบางกร่างแล้ววันนี้คนเยอะพอสมควร นะครับจะหยุดทุกวันพุธนะฮะ นะครับ เริ่มต้นมีขนมกล้วย ขนมแล้วก็เริ่มคือเมนูอาหารนะฮะ ราคาจะอยู่ที่25 บาทถ้าเป็นพิเศษเป็น50 บาท นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เรามาถึงที่นั่งนะครับมีที่นั่งข้างนอก สำหรับคนที่อยากกินบรรยากาศได้ด้วยนะฮะแล้วก็ บรรยากาศรวมๆทั้งหมด นะครับฝั่งนี้ก็จะมีเรื่องของน้ำปั่น นะครับ สั่งกับข้าวแล้วนะครับ
ดีค่ะพี่
ก็
จ้ะมีหมูมีเนื้อน้ำใสต้มยำน้ำตกกะเหลาข้าวแล้วก็ผัดไทย
ผั ดไทยใช่ไหมฮะโอเค
จ้ะ
อ๋อสั่งเลย เอาผัดไทยกุ้งสดหนึ่งครับ
จ้าผัดกุ้งหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
คุณป้าอะไรคะ
เส้นอะไรเอ่ย
เส้นเล็ก
เอาเส้นเล็กเนื้อ
เส้นเล็กเนื้อน้ำตกนะคุณป้า
ค่ะ
พริกใส่ได้นะคะจ้ะพิเศษ
เอา เส้นเล็กเนื้อพิเศษหนึ่งแล้วก็เส้นเล็ก
จ้า
หมูพิเศษหนึ่งครับ
พริกใส่ได้นะพี่นะ
ไม่อันนี้ไม่ใส่พริกครับถ้าเส้นเล็กหมูไม่ใส่พริกครับ
ไม่พริก เป็นน้ำตกไม่พริก
ลูกชิ้นไหม
ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทจ้ะคุณป้ามีหมูมีเนื้อ
เอาลูกชิ้นหมู
จ้ะ
5 ไม้ครับ
จ้ะหมูห้าราดเลยนะพี่นะ
โอเคครับผม
รับน้ำเพิ่มไหมคะ
น้ำอะไรมา
น้ำมีโอเลี้ยงชาดำลำไยเก๊กฮวยกระเจี๊ยบ
เอากระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบพี่
แล้วก็เก๊กฮวยครับ
จ้าเก๊กฮวย
นะครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นเล็กหมูพิเศษนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเล็กเนื้อพิเศษนะฮะก็คือ ถามว่าเยอะไหมก็ได้อยู่ นะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวใส่ช้อนก่อนนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นมาแล้วนะฮะลูกชิ้น5ไม้ มีไม้ละ10 บาท โอเคเรามาดูกัน นะครับลูกชิ้นน่ากินไหม
มีผัดไทย
อันนี้ก็คือ แล้วก็เดี๋ยวผัดไทย1จานนะครับตอนนี้ก็ทั้งหมด ตกอยู่ที่170ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผัดไทย1จานก็อยู่ที่ประมาณ200หน่อยๆกับมื้อนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
A few moments later.
นะครับขออนุญาตจัดการก่อนนะฮะอันนี้ฮะ
แคบหมูด้วยนะ
เนาะ มีแคบหมูกับ หนังประกอบด้วยนะฮะ อะไร
อะไรก็ได้เอามา
พอแล้ว โอเคอันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับที่สั่งไปเนาะ ก็ เขาก็ห่อไข่มาเรียบร้อยนะครับ ดูข้างในกันนะ เห็นนะฮะ ก็ดูน่าอร่อยอยู่เนาะ โอเคแล้วมั้ย
Later.
นะครับเรียบร้อยนะฮะก๋วยเตี๋ยว2ลูกชิ้น5ขนมถ้วย1แล้วก็ ผัดไทยไปฝากน้องนะฮะทั้งหมด280 บาท สำหรับ3คนนะฮะ ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อฮะราคาไม่แพงมากครับผมประมาณนี้ครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรายการแดกถูกๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ